สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็พบกันในข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่ 15 สิงหาคมนะราคาของทองคำก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะก่อนที่จะเริ่มย่อตัวลงมาก็สอดคล้องกับแผนที่เราคุยกันในไลฟ์ของ วันอาทิตย์ว่ามีโอกาสขึ้นเป็นเคส non เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูว่ามุมมองของเคส non ยังตามได้อยู่ไหมหรือว่ามีมุมมองอื่นที่น่าสนใจเรามาวิเคราะห์กันในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของแผนของเราที่คุยกันวันพฤหัสนะไม่ได้เกี่ยวกับวันอาทิตย์นะ อันนี้แผนที่ทำไว้วันพฤหัสก็คือราคาขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันคล้ายๆกับเส้นสีส้มก็คือคาดหวังว่ามันจะย่อนิดนึงแล้วก็มองไปต่อแล้วก็มาชนแนวต้านตรงนี้ ก่อนที่จะย่อลงมานะครับอันนี้ก็คือแผนของเราเมื่อ วันพฤหัสที่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูของสัปดาห์นี้กันบ้าง ส่วนใครนะที่สนใจอยากจะลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำเพิ่มเติมแล้วก็สามารถ เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะตรงนี้แล้วเลื่อนลงมานะจะมีในส่วนของตัว รายละเอียดนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับตัวการเริ่มต้นลงทุน Crypto แล้วใครที่อยากจะลองเทรด Crypto ทองคำน้ำมันนะครับหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นจีนนะครับก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Broker Exness ข้อดีของเขาก็คือฝากถอนค่อนข้างไวนะครับ อย่างช้าเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงอย่างเร็วก็คือประมาณ 5-10 นาทีก็เข้าพอร์ตแล้ว แล้วก็ในเรื่องของ spread ก็ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟรีค่า swap นะครับเวลาเทรดของข้ามวัน นะครับซึ่งถ้าเป็นบางโบรกอาจจะยังเสียอยู่นะถ้าเป็นบัญชีพิเศษเนี่ยอาจจะไม่เสียตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบป้องกัน stop out นะครับตัวนี้ก็เอามาช่วยพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านได้ก็คือเวลาที่ราคาที่มีช่วงข่าวหรือราคาที่มีการกราฟกระชากแรงเนี่ยพอจะสามารถติดลบได้แป๊บหนึ่ง นะครับใครที่สนใจอยากจะลองใช้ก็ลงทะเบียนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยแผนเพิ่มเติมก็ทักมาที่ ตัวลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจากนี้จะไว้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมถึงเงื่อนไขการเข้ากลุ่มนะจะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ ประมาณนี้ นะครับทีนี้กลับมาที่ตัวทองคำ อันนี้ก็คือกรอบที่เราคุยกันไว้เมื่อ วันศุกร์ถ้าเกิดใครจำได้เห็นไหม ราคาเนี่ยก็คือผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสเดียวกันที่เป็นเคส non เนี่ยมันก็อาจจะย่อลงมาแค่นี้ เราเลยลุ้นเป็นขาที่4ลุ้นขา5หรือเคส non ปรากฏว่ามันก็ย่อมาแค่นี้ นะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าขา short เนี่ยให้ระวังที่โซนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาแล้วมันไม่หลุดเนี่ยมันมีโอกาสที่อาจจะเป็นเคสที่ขึ้นไปหาโซนด้านบนนะราคาก็ขึ้นไปโซนด้านบนนะแผนรอบที่แล้วก็น่าจะพอครอบคลุมอยู่นะอันนี้ผมลบออกไปเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูของวันนี้บ้าง นะครับณหน้างานตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail นิดนึงนะครับ ณหน้างานตอนนี้นะครับ ก็คือเราตามเป็นเคสของอะไรครับ ขา A ใช่ไหมขา A ทั้งหมดเนี่ยก็คือ non ใช่ไหม A B C X A นะครับ อันนี้เป็น A ของ non ชุดที่2นะครับ non ชุดที่2 A of non 2นะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่เราตามมาค่อนข้างนานแล้ว ทีนี้ในส่วนของมุมมองเพิ่มเติมนะเดี๋ยวขอดู3มันหน่อยค่อนข้างมีความใหญ่ ตรงนี้เป็น A of non 2ได้นะครับ เป็นมุมมองเดิมที่เราตามอยู่แต่ผมแค่เทียบความสัมพันธ์ของ A ตรงเนี้ย ความยาวของ A ตรงเนี้ย กับ A ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเท่าไหร่ มันจะมีแค่ worst case ก็คือชุดนี้ เป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็น ABC แล้วก็อาจจะจบ A สีฟ้า ตรงนี้จะเป็น B สีฟ้า แล้วตรงนี้กำลังขึ้น C สีฟ้า ซึ่งถ้าเป็นเคสนี้นะครับ เราลองวัดก่อนว่ามันย่อในรูปแบบของ zigzag ใช่ไหม ถ้าย่อในรูปแบบของ zigzag ก็ปรับไม่เกิน 50% แล้วก็จะวัดเป้าของขา C คร่าวๆ ก็คือ นี่จะอยู่ที่ประมาณ 2412 ถึง 2629 ก็จะเป็นโซนด้านบนนะครับ แต่เดี๋ยวผมไปลบไอ้ตัวแจ้งเตือน Bitcoin ไว้นะนี่ตรงชุดเนี้ย ซึ่งมันจะมีความสมเหตุสมผลมากกว่า แต่เป็นแค่มุมมองเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แต่ไงเดี๋ยวเราแค่มาแกะเทรนจุดนี้ก็พอนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือเราตามขา A อยู่ จุดเริ่มต้นนะครับของชุดนี้ก็คือ 1614 จนถึง all time high ตรงชุดนี้ เราก็เลยไล่มาต่อว่าเราตามเป็นเคสอะไรครับขึ้น 1 ขึ้น 2 ขึ้น 3 อยู่ ตอนนี้สัญญาณของ 3x ยังดูดีอยู่นะ มีโอกาสที่ 3x อาจจะยังไปต่อ เพราะเราเขียนต่อได้เลยว่าดีกรีที่เราย่อยลงมาก็คือ 3x นะครับ ที่อาจจะไปต่อในดีกรีที่1นะครับ ดีกรีที่ 1 แล้วก็ดีกรีที่2นะครับ ที่เราซูมเข้ามาดูอีกก็คือ 3x เนี่ยมีโครงสร้างย่อยคือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment แล้วก็อยู่ใน segment ที่5นะครับ อยู่ใน segment ที่5 5 หรือ A นะครับ ตรงนี้ในดีกรีที่2 แล้วก็ drop ไปดูดีกรีที่3นะครับ ซึ่งตอนนี้ความยาวของ 3x เนี่ยถ้าเราเทียบ ตอนนี้ยาวประมาณเท่าไหร่200% แล้วนะครับก็เป็น 3x ที่สวยอยู่ ทีนี้พอเป็นคลื่นย่อยถ้าชุดนี้เป็น Impulse wave 1 wave 2โทษครับ ตอนนี้เป็น wave 1 wave 2ตรงนี้ wave 2ย่อย ตรงนี้ราคายังไม่ถึงเป้าขึ้นขยาย นะครับน้ำหนักก็เลยอาจจะตกเป็นชุดของ ถ้าตรงเนี้ย Impulse มาเลยน้ำหนักน้อยก็เลยในโครงสร้างย่อยเนี่ยของ Impulse ของ 3x เนี่ยน้ำหนักเลยตกไปที่ non ก็คือขา A มากกว่าเดี๋ยวตามเป็นขา A น้ำหนักของเว็บ5อาจจะน้อย นะครับเพราะว่าตอนนี้3ไม่ขยาย3ไม่ขยาย3อยู่ที่ประมาณ เอาจริงๆก็พอได้นะ3ติดที่ 138.2 เดี๋ยวผมเพิ่มไว้ก่อน เว็บ5หรือ A ทีนี้พอเรามาดูขา4ขา4ที่ retest มาจริงๆถ้าเป็นเกณฑ์ของ Impulse อ่ะมันควรถึง 38.2 หรือ 33.3% ถึงไหม ก็พอแตะๆอยู่นะก็พอรับได้เพราะฉะนั้น อ่ะตีคู่กันไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปแยก นะครับ ดูว่าตอนนี้มันก็เป็นทั้งขาขึ้นทั้ง A หรือ 5 ได้เหมือนกันเดี๋ยวไปย่อยดูต่อนะครับ เราไปดู time frame week ครับ เรามาดูเนี่ยว่าเป็นคลื่น4หรือคลื่น5เนี่ยจุดเริ่มต้นของชุดนี้ก็คือ2286ใช่ไหมฮะ ตรงเทนชุดนี้ถ้าชุดนี้ขอบเขตของ Impulse เดี๋ยวขอวัด มาร์กตรงหัว3ไว้ก่อน อันนี้จะมาวัดของขา4ดูนะ ถ้าตรงนี้เป็น ต้องวัดมาร์กตรง1มาด้วยหัว1ตรงนี้ แล้วก็นี่คือ3ใช่ไหม3จบตรงนี้4ที่ไป5ตอนนี้5เนี่ยถึงขั้นต่ำแล้วส่วนถ้า5ที่โอเคก็คือไปได้ถึงโซนที่เรา mark ไว้ด้านบนก็คือ2574ถึง2652นะครับก็เป็นเป้าสอดคล้องของเคสอีกเคสหนึ่งที่เราวัดเมื่อสักครู่เป็นเคสที่2ในภาพใหญ่ก็คือ การขึ้นของขา C นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลบออกไปก่อนเลย ทีนี้ในส่วนของ target ชุดนี้ ที่เราตามอยู่นะครับมีโครงสร้างย่อยอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือเคสของ non ถ้าเป็นเคสของ non นะครับ non ก็คือถ้าเป็น non ขา A เนี่ยจริงๆ target ควรถึงโซนด้านบนเหมือนกัน นะครับควรถึงโซนด้านบนเหมือนกันยกเว้นว่า ชุดนี้จะเป็นแค่ non communication ก็คือ A B C X A นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าจบ A ก็เดี๋ยวมี B มี C มี D มี E อาจจะเป็นชุดแบบนี้แทนอาจจะเป็นริมแบบนี้แล้วก็จบ และพักตัวลงก็อาจจะไม่ถึง target zone ด้านบนอันนี้เป็นไอเดียเพิ่มเติมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็คือ ต้องมาดูว่า A เนี่ยกับ5ยังไปต่อได้ไหมสิ่งที่ต้องระวังของเคสนี้คืออะไรครับ ถ้าตัวนี้จบมันคือทำให้ 3x จบใช่ไหมมันอาจจะเป็นการพัก4ซึ่งอาจจะพักค่อนข้างแรงทีนี้ถ้าเป็นพักเคสเนี้ย ถ้าชุดนี้จบเนี่ย5เนี่ยสิ่งที่เราตามถ้าเป็นตัวนี้เป็นขา5เนี่ยมันจะสอดคล้องของการพักของคลื่น4จะค่อนข้างแรงอันนี้คือขา buy ต้องระวังเคสนี้แต่ถ้ามันเป็น A เนี่ยเดี๋ยวมันจะย่อ B แล้วไปต่อแค่นั้นเอง นะครับสิ่งที่เรามาวิเคราะห์ตรงนี้เพื่อเราจะได้รู้ว่าข้อควรระวัง ทีนี้เรามาตามชุดนี้ต่อ2286นะครับ เรา drop ไปดู time frame midday ครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคามี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ตอนเนี้ยสิ่งที่มันก็ที่เราเคยตามตอนนั้นเราจะตามเป็นเคสนอนตรงๆเลยนับตรงๆเลยของขา A คือ A B C X A B C นะครับแล้วอาจจะมีเดี๋ยวมี D มี E นี่คือไอเดียที่1นะครับก็คือนับเป็นเคสนอนตรงๆดีกรีที่3ไอเดียที่1ก็คือ A B C X A B C นะครับถ้า C จบก็เตรียมลงขา D นะครับ ส่วนไอเดียที่2ไอเดียที่2คือเรารวบชุดก็คือตัวนี้คืออะไรครับคืออาจจะเป็นขึ้น1หรือ A ตัวนี้ก็คือย่อ2หรือ B นะครับตอนนี้กำลังขึ้น3หรือ C ตอนนี้กำลังขึ้น3หรือ C หรืออาจจะเป็น2หรือ B ที่ยังไม่จบก็ได้ เช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเคสนี้ก็คือ อาจจะมี1 segment 2 segment อาจจะมี segment ที่3ก่อนไหมแล้วค่อยขึ้นหรืออาจจะเป็น triangle ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าอยู่ในคลื่นปรับของ B หรือเปล่านะครับอาจจะยังไม่ได้ขึ้น3หรือ 4เพราะฉะนั้น ในเคสเนี้ย ก็ ส่วนตัวก็มองเป็น2หรือ B นะครับเพื่อไป3หรือ C ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ยขึ้นได้อีกแต่ถ้าเป็นเคสที่ C ลง D เนี่ย มันจะเป็นการย่อหรือพักตัวลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปให้น้ำหนักโซนด้านในเรามาดูดีกรีที่4ครับ ถ้าดูจากไซส์นะครับผมเลือกเป็นเคสที่2ก็คือตาม2หรือ B นะครับเพื่อเตรียมขึ้น3หรือ4อยู่ที่ว่า2หรือ B จบหรือยัง นะครับจนกว่าจะเห็นแรงขาย มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้เป็น2หรือ B ตัวนี้คือขา A ตัวนี้คือ ดี rebound B นะครับเรา mark ไว้จากจุด A rebound B ชุดนี้ นะครับ แล้ว B เนี่ยมันมีการแบ่งค่อนนะครับแบบทิ้งไส้มาแบบนี้ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ก็คือเห็นแล้วว่ามี B เนี่ยมี1 segment 2 segment กำลังขึ้น segment ที่3นะครับกำลังขึ้น segment ที่3 เพราะฉะนั้นหรือมองเป็นชุดเดียวกันก็ได้ถ้าเป็นชุดเดียวกันก็เดี๋ยวพักตัวลงต่อโอเคตอนนี้อาจจะเริ่มมองค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ แล้วก็ตรงชุดนี้ เราเห็นแล้วว่ามันมีขา A เราวัดขา B ใช่ไหม อันนี้ A B C ขา C เราก็เลยวัดว่ามันน่าจะจบประมาณตรงนี้ซึ่งตอนนี้ราคามาถึง target ของขา C แล้วเหลือแค่ประมาณ2488นะครับที่เราคุยกันในไลฟ์ของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ A B C จบ B ถ้าจบ B แล้วเดี๋ยวมีพักขา C นะครับถ้าพักขา C จบก็เตรียมขึ้น3หรือ C ได้ นะครับแล้วก็มันอาจจะเข้าเคสสู่การพักของขา D ได้เช่นเดียวกันนะเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆเฉลยเองว่ามันจะเป็น เคสนี้ หรือว่าเคสนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปตามขานี้ต่อ 2364 drop ดู time frame day ครับ พอ drop มาดู time frame day นะครับจุดเริ่มต้นของขานี้นะครับที่เป็นขา B เนี่ย ถ้ามองตัวนี้เป็นน้อยก็คืออาจจะเริ่มตรงนี้ นะครับตรงนี้คืออะไรครับ1หรือ A ตรงนี้ นะครับคือ ขา A ตรงนี้คือขา B ตอนนี้ B มีโอกาสจบนะ ใช้คำมีโอกาสจบนะครับเอาเห็นการพักตัวแบบชุดนี้ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างย่อยของอะไรครับของขา C นะครับ B มีโอกาสจบเพราะถึง target แล้วแล้วก็มีแรงขายลงมานะมีโอกาสที่จะพักตัวเข้าสู่ขา C ซึ่งถ้าขา C อยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็อาจจะลุ้น2หรือ B ชุดนี้ นะครับเพื่อไปต่อ3หรือ C ซึ่งเทียบไซส์แล้วก็โอเคนะก้อนอาจจะควรใช้เวลาประมาณนี้นะเพราะเทียบต้องให้เล็กกว่าก้อนนี้เพราะว่า อันนี้เป็นดีกรีย่อย ของก็คือขา5ต้องเทียบกับ3เลยชุดก่อนหน้านี้ไม่ต้องไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับ หรือตรงนี้อาจจะเป็น2หรือ B ที่จบกำลังขึ้น3หรือ C ก็ได้นะ ขึ้น3หรือ C ก็ได้ ในเคสนี้ครับก็คือถ้าตรงนี้คือ1หรือ A ตรงนี้เป็น2หรือ B ตรงนี้เป็น3หรือ C ลองดูว่ามีโอกาสจบไหมซึ่งถ้าดูเป็นการขึ้น3หรือ C ก็ใช้คำว่ามีโอกาสจบเพราะ3หรือ C อาจจะเป็นซีรีส์หมายเลข3ก็คือ A B C แล้วก็จบ อาจจะพักสู่ขา4ได้เพราะฉะนั้น ในหลายๆเคสนะมันภาพระยะกลางเนี่ยโอกาสพักตัวมีนะครับในภาพระยะสั้นอาจจะขึ้นต่อได้ส่วนภาพใหญ่ถ้ายังอยู่ในขอบเขตที่ดีก็คือลุ้น เคสนี้คือลุ้น2หรือ B เพื่อไป3หรือ C หรือลุ้น D แล้วไปขา E อีกขาหนึ่งแต่ถ้าเกิดขายเยอะก็ confirm แล้วว่าชุดเนี้ยจบ 3x ไปแล้วกำลังเข้าสู่ขึ้น4นะครับอันนี้คือไอเดียในการเทรดทั้งหมด ทีนี้ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ชุดนี้นะครับชุดที่ย่อตรงนี้ว่ามันจะย่อได้ประมาณไหน นะครับตรงนี้เราเห็นแล้วว่าราคามีการแบ่งก็คือ1 segment 2 segment segment ที่3ตอนนี้กำลังลุ้น segment ที่4นะครับตอนนี้ขอบเขตของ segment ที่4ก็คือ ชุดที่ขึ้นไป segment ที่3เนี่ย แรงขายนะครับถ้าเทียบลงมาเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ของแฟต แล้วก็ชุดนี้ที่ขึ้นมานะครับ ที่ขึ้นมาก็ ยังอยู่ในขอบเขตของแฟตนะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้อาจจะเป็น1หรือ A เราเขียนไว้นี้ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้คือ2หรือ B ตรงนี้คือ3หรือ C นะครับเตรียมย่อ อะไรครับ เตรียมย่อ C หรือ X นะครับที่ลุ้นอะไรครับลุ้น B ไปต่อ ลุ้นการขึ้นของอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นขา3หรือ C ในเคสหนึ่งเพราะนั้นเราแกะชุดนี้ก่อนถ้าทำลายเงื่อนไขของตรงนี้ได้ ก็ค่อยมาว่ากันว่าลงพักขา C ในภาพใหญ่แล้วหรือเปล่าหรือเตรียมลงขึ้น4ของขาใหญ่อันนี้ step เป็นแบบนี้ นะครับเราก็ตามชุดนี้ดู ตอนนี้ชุดนี้ราคาเริ่มมีแรงขายลงมานะครับถ้าเทียบทั้งชุดตอนนี้ราคาเนี่ย ลงมายังไม่ถึงนะมีโอกาสอาจจะลงมา test สัก2430ถึง2416อีกสักรอบหนึ่งก็ได้ถ้าไม่สามารถดีดตัวขึ้นไม่ได้แต่ใช้คำว่าแต่ ชุดนี้ถามว่าลุ้นไปต่อได้อีกเช่นเดียวกันกรณีถ้าเกิดว่า segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3เนี่ยตรงนี้เป็นแค่คลื่นย่อยนะขายเยอะก็ลุ้น segment ที่4ได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะลงเนี่ยไม่ควร break high นะครับถ้าจะลงต่อแต่ถ้าเกิดว่า break high เนี่ยมีลุ้นที่จะเป็นเคส แค่คลื่นย่อยของขาเนี่ยที่ไม่จบแล้วไปต่อได้ นะครับเพราะตรงเนี้ยเราว่า target แล้วโอเคยังเหลือ upside ด้านบนอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเลยเนี่ยแปลว่า upside ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนนะมีโอกาสขึ้นได้อีกนะถ้าเกิด break high ได้เนี่ย เพราะนั้นใครที่ติด short อยู่ลุ้นให้ลงต่อนะครับอย่าให้เบรก ทีนี้พอเราอิงเคส ชุดก่อนหน้านะก็คือเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการพักเนี้ยพักมา1แท่งแล้วก็ไปอันนี้อาจจะพัก1แท่งแล้วไปแบบนี้เหมือนภาพนี้ได้ แต่ถ้าเป็นขาลงก็คือลุ้นให้เป็นแบบนี้เนี่ยให้เป็นแบบนี้อาจจะเป็นพักเป็นซับแล้วลงแบบนี้ นะครับ ทีนี้จะลงหรือไม่ลงเนี่ยเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อได้อยู่เพราะลุ้นอะไรครับลุ้นขึ้น4หรือลุ้น x ได้อยู่ นะครับหรือลุ้น C ในภาพใหญ่ได้อีก เพราะนั้น เราตามดูชุดย่อตรงนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่2480นะครับเรา drop ไปดู time frame 4ชั่วโมงฮะ พอดู4ชั่วโมงชุดเนี้ย ราคาเนี่ย เริ่มมีการย่อลงมา ตรงนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ส่วนตัวถามว่า ถามว่าขึ้นต่อได้ไหมคิดว่าถ้าจะขึ้นต่อควรจะ sideway ก่อนนะเพราะว่า ตอนนี้ size degree มันไม่ได้ใหญ่หรืออาจจะต้องขึ้นเร็วๆเลย ถ้าจะขึ้นต่อต้องขึ้นเร็วๆเลยเพื่อ บ่งบอกว่าชุดนี้อาจจะไม่จบก็คืออะไรครับ พอเราซูมมาดูเอาทีละท่อนนะแยกท่อนก็คือตรงนี้ อาจจะเป็น1หรือ A ใช่ไหม ตรงนี้เป็น2หรือ B ตรงนี้เป็น3หรือ C เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดได้เบื้องต้นตอนนี้3หรือ C มันมีความเป็นเทรนอยู่ก็อาจจะเป็น1ขึ้น2ขึ้น3นะครับ อาจจะย่อขึ้น4แล้วก็ลุ้นขึ้น5นะครับเพื่อจบ3หรือ C ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้มีความเป็น impulse ได้อยู่นะเพราะว่า2เนี่ยเก็บของในรูปแบบของแฟลตค่อนข้างสวยเลย นะครับอันนี้เนี่ยแฟลต เป็น weak B แล้วก็ C fail ด้วย เราลองดูว่าขึ้นขยายเป็นไง แล้วก็ 3x 3x ก็เข้าขึ้นขยายน่าเกิน 161.8 นะครับ 161.8 ซึ่งอาจจะมาจบที่ตรงนี้แล้วก็ทิ้งของลงมาเพราะนั้นไอ้ขา4เนี่ยอาจจะยังไม่จบอาจจะเป็นอะไรครับ ถ้าเป็น rebound ไม่เกิน 61.8% ของชุดนี้ลุ้นเป็นซิกแซกอาจจะพักมาแบบนี้แล้ว4อาจจะขึ้นต่อแต่ถ้าขายลึก5อาจจะไม่มีหายเพราะฉะนั้นส่วนตัวในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะมองว่าเด้งขึ้นลงต่ออยู่เพื่อขึ้นต่อในภาพระยะกลาง นะครับอันนี้คือไอเดียที่1ก็คืออาจจะเป็นขา A rebound B เพื่อลง C และเพื่อลุ้นต่อไปขา 5 นี่คือไอเดียที่1นะครับ ก็คือย่อเพื่อไปต่อ กับไอเดียที่2ก็คือ ไอ้3หรือ C เนี่ยจบแล้วนะครับ3หรือ C จบแล้วตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นเป็นซีรีส์หมายเลข5นะครับขึ้นเป็นแค่หมายเลข3ก็คืออาจจะเป็นแค่ A B C นะครับแล้วตรงนี้เป็นการจบก็คือ3หรือ C เนี่ยที่มันจะพัก4หรือ x เนี่ยขอบเขตในการพักมันจะลึกกว่า เพราะนั้นตีขอบเขตก่อนครับถ้าเป็นเวฟ3ที่เป็นคลื่น4ที่ดีนะครับ ย่อไม่ควรต่ำกว่านี้เนี่ยตรงในเกณฑ์นี้กำลังดี2430 24โทษทีครับ2441ถึง2430เป็นโซนที่น่าสนใจ ในการพักที่ดีของ4นะเต็มที่ไม่ควรต่ำกว่า2418ก็คือของ4 64.8นะครับแต่มันจะมาเกือบๆ overlap หัว1ด้วย นะครับ อันนี้เป็นโซนที่โอเค ของการพักของเคสแรกก็คือ4หรือ x 4ครับ4ในดีกรีที่เล็กกว่านะ อันเนี้ยผมเขียนอันเนี้ยคือดีกรีที่ใหญ่กว่าเนี่ยอันนี้คือลากเส้นให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงก็คือเส้นสีฟ้านี่คือดีกรีหลักเนี่ย1 2 3นะครับถ้า4มันก็จะพักได้แบบลึก กว่านี้นี่คือความโหดของมันถ้าเกิดว่าพัก4หรือ x หรืออาจจะเป็นขา c ในภาพใหญ่ แต่สิ่งที่ผมบอกในเคสแรกในเคสที่2คือเคสสีฟ้านะ <coughs> ขออภัยครับ เคสที่2เคสสีฟ้าก็คือ พัก4หรือ x นะครับ อันนี้จะพักได้แรงกว่าหรือถ้าโหดๆเลยก็คือ C ในภาพใหญ่ แล้วก็ ส่วนเคสแรกเนี่ยมันเป็นแค่คลื่นย่อยก็คือตอนนี้เป็นคลื่น1โทษทีครับเป็น1สีชมพู ย่อ wave 2 wave 3 wave 4นะครับเนี่ยและ4อาจจะตรงนี้หรืออาจจะเป็น triangle ก็ได้นะครับแล้วขึ้นต่อ wave 5 4มันจะย่อขอบเขตแค่นี้ นะครับความลึกของมันจะน้อยกว่าแค่นั้นเอง ก็ลองไปดูว่ามันจะเป็นเคสสีชมพูหรือเคสสีฟ้าแต่ให้รู้ว่าขอบเขตของเคสสีชมพู ควรลงมาประมาณนี้ส่วนขอบเขตสีฟ้าเนี่ยวัดได้ทั้งชุดเลยนะเพราะมันเป็น non มันลงได้ถึงก็คือ2435เนี่ยก้ำกึ่งแล้วหรือ2422เพราะฉะนั้น ประมาณ2422 2408เนี่ยมีโอกาสเข้าขายได้หมดเลย แต่ทั้งนี้นั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น4ก็คือขึ้น5 4เล็กก็ยังลุ้นขึ้นได้ต่อเพราะนั้นภาพระยะกลางลุ้นขึ้นต่อภาพระยะสั้นอาจจะเป็นการย่อหรือพักตัวภาพใหญ่ก็ลุ้นขึ้นต่อ นะครับซึ่งตอนนี้ราคา rebound ขึ้นมา ติด 50% นะครับซึ่ง ผมก็เลยมองว่าณหน้างานตอนนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวผมขอดูรอบ Sto นิดนึง ตอนนี้ Day อยู่ในโซน Overbought นะครับ Week ก็ ยังไม่ได้ลง Oversold นะครับและเกิด Divergence อยู่ ก็ใช้คำว่าอาจจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับขึ้นได้ไม่แรงอาจจะลุ้นขึ้นขา 5 ได้อยู่นะครับยังพอลุ้นขึ้นขา 5 ได้อยู่เพราะนั้น ในส่วนของ Time Frame Day เนี่ย Overbought 4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็คือขึ้นมา แต่4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้พักตัวเพราะฉะนั้นผมมองว่าชุดเนี้ยให้ระวังการพักตัวของ4 ชั่วโมงได้หรือ1 ชั่วโมงถ้าพักตัวแบบนี้อาจจะเข้าสู่เคสของขึ้น4หรือ4อย่างเคสสีชมพูกับเคสสีฟ้าได้ถ้าเคสสีฟ้าก็จะพักแรงหน่อย เพราะฉะนั้น มุมมองในการเทรดนะครับ มุมมองในการเทรดผมก็เลยมองว่าชุดนี้ ถ้าราคานะครับ rebound ขึ้นมานะครับไม่ผ่านตรงนี้2459 2471มีโอกาสย่อหรือพักตัวนะครับไปหาโซนด้านล่างก็คืออาจจะ low เดิมหรือโซนสี เขียวตรงนี้นะหรืออาจจะสูงกว่านี้ก็ได้อันนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นการพักที่ลึกนะครับก็คือมองว่าเคสนี้อาจจะจบ ถ้ามาตรงนี้จะอาจจะไม่ใช่ขึ้น4ขึ้น4เนี่ยผมมองว่าอาจจะแค่แย่ low แล้วกลับตัวขึ้นเลยหรืออาจจะยก low ตรงนี้ก็คือยกเหนือ2438อันนี้เป็น4ที่ดีภาพนี้คือ1 2 3 4 3อาจจะจบตรงนี้แล้วก็4อาจจะเป็นอันนี้ ลุ้นเป็นซิกแซกแบบทันเกียร์ก็ได้4จบตรงนี้แล้วไปต่อแต่ถ้า4พักมาถึงตรงเนี้ย ก็อาจต้องจบไวๆหน่อยแล้วลุ้นขึ้นต่อแต่ตรงเนี้ยน้ำหนักอาจจะตกไปที่อะไรครับเคสสีฟ้าคือ4หรือ x ในภาพใหญ่มากกว่าแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่ามีโอกาสย่อสักรอบหนึ่ง นะครับหน้างานตรงนี้ผมมองว่ามีลุ้นได้2459 2472แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น4ที่ยังไม่จบเนี่ยอาจจะย่อแค่นี้แล้วไปต่อตามแค่สีส้มเพื่อลุ้นขาที่5ก็คือ2490ถึง2506เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะหาจังหวะในการเปิด sell หรือ short ได้อีกรอบหนึ่งเพื่อลุ้น แปลว่า3ยังไม่จบใช่ไหม ก็เตรียมมาลง4หรือ x ในภาพใหญ่ครั้งหนึ่งเพราะว่าโครงสร้างของ loop นี้เหลือขาหนึ่งแค่นี้1 2 3 4 5เนี่ยแล้วจบอาจจะมาพักแบบนี้ ภาพเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เลยเป็นกรอบการเทรดส่วนถ้าเกิดว่าราคาพักลงมาอาจจะยก low หรือไม่ก็ได้ ขึ้น4อาจจะยก low ตรงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าจะ รอดูตรงโซนการย่อชุดนี้แล้วยก low ก็อาจจะรอดูที่โซน สัก 50% ก็คือ2488นะครับหรือ2445ลองดู2โซนนี้โทษทีครับ2442 248 2448ก็คือโซน 80% ของโซน 50% เนี่ยลองดูชุดนี้ถ้าย่อแล้วยก low ได้ ก็ไม่ลุ้นเช่นเดียวกันแต่ระวังนะถ้าชุดนี้ไม่ถึงเนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ส่วนตัวก็เลยมองว่าภาพระยะสั้นอาจจะหาจังหวะในการเล่น sell หรือ short เพื่อลุ้นรอบย่อ หาเป้า low เดิมหรือโซนสีเขียวนะครับส่วนภาพระยะกลางก็คือลุ้น buy ขึ้นไป ลุ้น high เดิมหรือสูงกว่า นะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาก็คือ2404 2416นะครับแล้วก็อันนี้เป็น worst case นะถ้ามากกว่าขา4เนี่ยนะครับอาจจะ หรือ x เนี่ยจะเป็นการพักของขา4เนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้ ก็คือ2370ถึง2378ได้นะแต่โอกาสค่อนข้างน้อยส่วนตัวมองว่าน่าจะแค่นี้หรืออาจจะย่อยก low แล้วไปต่อ นะครับเพราะว่า ดูจากรอบนะครับตอนนี้ก็คือ มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสเพราะตอนนี้4ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้ลง oversold นะครับแล้วก็1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าดีดไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่อาจจะลงพักตัวแรงได้ยิ่งถ้าหลุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมส่วนตัวมองว่าแรงจากดัก sell หรือ short ที่โซนนี้นะครับหน้างานนะ ดัก sell หรือ short ที่โซนนี้ ผมมองว่าลุ้นหน้างานตอนนี้ถ้า1ชั่วโมงเกิดแท่งกลับตัวเนี่ยผมมองว่าเปิด short ได้เลยลุ้นเป้า low เดิมหรือต่ำกว่า นะครับแล้วก็ใช้ high เนี่ยเป็นจุด cut นะครับลุ้น4ที่ไม่จบ ส่วนภาพระยะกลางนะถ้าเกิดว่า ราคาย่อลงมาลึกตัวนี้อาจจะเป็นลุ้น4หรือ x ในภาพใหญ่ได้นะครับซึ่ง4เนี่ยมันอยู่ในขอบเขตของซิกแซกถ้าเราวัดว่าจบตรงเนี้ย เบื้องต้นเลยก็คือตีกรอบไว้โซนหนึ่งก็คือ ประมาณ2416 2425ก็เป็นแนวเดียวกันกับโซนเมื่อสักครู่นี่แหละ2416 2405เป็นแนวเดียวกัน2425 2416 ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นขอบเขตของซิกแซกอยู่ที่ว่าตรงนี้ ขึ้นไปได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นขา buy ประมาณนี้หวังว่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก